ทำอะไรนั้น
นะ
ทำอะไรพี่ชาญ
โอ้ ห้องนี้หมอนโคตรเยอะเลยจริง
กี่ใบเยอะของพี่อะกี่ใบ
หนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
ห้า
เออ
หกใบ
เออ
แล้วอีกใบหนึ่งหมอนเน่าไอ้จริง
<laughs>
โอ้โหหมอนโคตรเยอะเลยอะ
เราเราไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ตอนเข้ามาไง <laughs> รื้อแล้ว
หมอนโคตรเยอะเลยเหรอ
เออ
แต่ดีอุ่นดี
ในในพารีวิวห้องน้ำดิ
อุ่นอุ่นดี
ไหนดูห้องน้ำดิ แตกต่างจากบ้านตัวเองไหม <laughs> ดูดิ อืม
นี่ก็ห้องน้ำแล้วก็
เข้าไปดิ
ติด หน้ากระจกนู่นข้างนอกนู่น
นี่เป็นไงห้องน้ำเขา
แต่ถ้าเป็นห้องน้ำบ้านเราอะ
ครึ่งหนึ่งนิดนึง
พอพอพอสาหัวก็คือสะบัดปั๊บผมไปติดข้างกำแพง
<laughs> ได้ครึ่งหนึ่งนะเข้านี้เนี่ยครึ่งนี้นี่ตรงเนี้ยใช่ไหม
จริงไม่จะพูดอย่างงู้นอย่างนี้นะ ห้องน้ำเขาอะ พี่มานอนในห้องน้ำยังได้เลย
<laughs> เป็นไงหน้านั่งสบายไหมโอ้ย
อืม ติดถนน
นี่
ติดถนน
ในรีวิวกระจกไงดิรีวิวกระจกเลย ไอ้ยะ
ไม่หรออย่าไปรีวิว
<laughs> ไหนดูกระจกไหน
พอเลยกิ้งพอพอพอพี่นอนอย่าไล่เหลือง
เอาเมื่อกี้เรียกมา
เย็น
อืม
เย็น
ฮะ ลกมาก <laughs> เป็นไงรู้วันนี้วันนี้เป็นไฮโซวันหนึ่งเหรอ
เย็น หมอนเพียบเลยชอบจัง
อืมวันนี้ไฮโซฮะ
หมอนเพียบเลย
อุ่นใช่ไหม
เออจริง
น้ำไม่อาบว่างั้น อืม
จริงจัง พี่นอนในตั้งหน้ากากบุกกันนี้
<laughs>